มาก
บังยาซีน
ส่งทีมมาช่วย 4 ทีมเลยทีเดียววันละ 2 ทีม
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับ TSK นะครับโอ้โหให้การสนับสนุนทุกทีมเลยทุกที่ด้วยดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นทางดุสลามก็ดีอาตอลิกุลจันนะก็ดีแล้วก็นูรุดดีนะครับโอ้โหก็ขอให้อัลเลาะห์ตอบแทนท่านนะครับด้วยริสกีนะครับสลามัดล้อมัดนะครับท่านจะได้มาช่วยงานการกุศลอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับผมขอขอบคุณมากครับ
แล้วก็โอ้โหทีมของเขานี่จะมีเตาบารากูเลยนะโอ้เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะ
ขาดไม่ได้เลยอาจารย์
โอ้ยสัญลักษณ์ของบังเขาเลยนะ เดี๋ยวคืนนี้นะครับเจอกันอู่ช่างดำกับผู้เฒ่าอาตอ จูมินนี่ซื้อรองเท้ามาใหม่บอกเลยคืนนี้ชม นะแล้วก็คอเตบฮัจยีมูซา นะคืนนี้เจอแน่
โอ้โหฮัจยีมูซาลงเล่นด้วยถึงเหลือจะเชื่ออะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นในวันนี้
มาครับ เกมการแข่งขันในคู่แรกเริ่มนะครับในคู่นี้ครับ TSK ครับได้เขี่ยก่อนแล้วจังหวะนี้เปิดเกมมาบอลออกข้างสนามไปครับเป็นบอลดารุ้ลมัรศูรครับได้ตั้งมาบ้างครับส่งมาที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูได้บอลแล้วจังหวะนี้ยังไงครับมองหาเพื่อนร่วมทีมมันขยับวิ่งเข้ามาส่งมาที่แดนกลางและจังหวะนี้กลับมาที่ผู้รักษาประตูกันใหม่ครับแล้วต่อมาที่แดนกลางแล้วแทงทะลุมาช่องนี้และดารุ้ลมัรศูรครับมายิงเลย
โอ้โห หันขวาหลังได้สับขวาหายไปในป่า
เอาละครับเป็นลูกเปิดเกมนะครับของ VIP TSK VIP TSK กลับมาตั้งที่ผู้รักษาประตูแทงทะลุช่องนี้มาให้กับหมายเลข10ดึงหลอกมาแล้วก็ส่งมาติดแต่ดารุ้ลมัรศูรแล้วก็แย่งกลับมาอย่างรวดเร็วหมายเลข44 44แตะหลบมาแม่ไม่ได้ยิงครับแม่จังหวะนี้ครับ เปิดเกมมาในจังหวะนี้ให้กับหมายเลข10ของดารุ้ลมัรศูรดารุ้ลมัรศูรขึ้นมาในกราบซ้าย แล้วจังหวะนี้ยังไงครับแม่กลับมาตั้งที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูได้บอลในจังหวะนี้ครับแม่พยายามที่แล้วก็จ่ายพลาดแล้วก็ TSK โอ้โหยิงมาแล้ว TSK ยิงอีกทีครับ
โอ้ยดีนะเบอร์11จ่ายพลาดแต่ว่าสายตาก็ยังไว เล่นไวของทางด้านดารุ้ลมัรศูรเบอร์10เบอร์10กระชากลากเลยมาทางด้านเบอร์11แหมเดี๋ยวตัดสกัดออกไม่ได้ทางด้าน ESK TSK TSK เบอร์23แหมก็จะกระชากลากหลอกออกข้างสนามไป
เอาเลยครับมาดูกันต่อครับในจังหวะนี้ครับ TSK ได้ kick in เข้ามาแล้วลูกนี้แทงทะลุมา TSK โอ้โหหมายเลข14เกือบเข้าฮอตได้สำเร็จอยู่แล้วครับ ไม่รู้แล้วเพื่อนว่าจะส่งมาแต่ช้าไปเสี้ยวเดียวเองเท่านั้นเองครับ
23
แล้วนะครับเดี๋ยวเปิดเกมมาใหม่ครับของดารุ้ลมัรศูรดารุ้ลมัรศูรสไตล์มาที่หมายเลข12หมายเลข12หมายเลข10หมายเลข10ขึ้นผู้รักษาประตูเฮ้ย
โอ้โห เกือบไปแล้ว
บังบอกว่าทำไมไม่ส่งที่เท้าแล้วส่ง
เหลือจะเชื่อบังบอกขวาดับซ้ายได้
และจังหวะนี้ครับคอนเนอร์ปาดมายัดๆแล้วจังหวะนี้เกมโต้แล้วก็ตัวส่วนกลับมาของดารุ้ลมัรศูรครับบังลิก
เคาะเบาๆมาทางด้านเบอร์11เฮ้ยโอ้โหดูแหมมีการ โอ้โห สายก้นนิดหน่อยนะแล้วก็ออกข้างสนามไป <laughs> หลายการเหลือเกินเบอร์11นะครับทำออกแหมจะเอาลูกฟาว
แล้วจังหวะนี้ครับดูพลิกมาของ TSK หลอกมาสวยเปลี่ยนแกนมานั่งกลับซ้ายแล้วก็ลูกนี้ย้ายมาแล้วก็นี่
เรียบร้อยโอ้ยลูกนี้เป็นการเติมของเบอร์ 44แหมวิ่งมาสวยเลยนะครับไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่า
ครั้งนี้แหละน่าจะตั้งใจแล้วครั้งแรกก็เข้าไม่ถึงรอบนี้พุ่งถึงครับ
โอ้โห จังหวะสวบ แล้วก็ตัดมาแหมแต่ออกข้างหลังประตูไป
เอาครับลูกนี้ครับจะเป็นลูกคอร์เนอร์ของดารุ้ลมัรศูรครับเดี๋ยวเราดูครับว่าจังหวะโยนนี้จะได้ประตูตีเสมอไหมและเล่นสั้นๆกับหมายเลข9หมายเลข9พิงไว้ก่อนครับแล้วจังหวะนี้หมุนโชว์หนึ่งทีแล้วก็กลับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูหมายเลข11ได้บอลแล้วจังหวะนี้จ่ายไปกลางสนามพลิกมาหมายเลข10มีเติมตัวกันกลับซ้ายย้ายมาหมายเลข10แล้วก็เป็นเกมพลาดกับบังลิก
ลูกยังอยู่ของทางด้านดารุ้ลมัรศูรดารุ้ลมัรศูรเบอร์3แหละได้กระโดดสกัดตัดออกไว้ได้ของทางด้านเบอร์3ของทางด้าน ESK TSK TSK ตัดมาไว้ได้หรือเปล่าลูกจะทางเบอร์10มาโดนสับแต่ว่าโดนตัดออกหลังสนามไป
ไม่ลูกนี้ทัดบอลครับกลายเป็นลูกคอร์เนอร์ครับของทางทีมดารุ้ลมัรศูรครับดารุ้ลมัรศูรจังหวะนี้ปาดมาแล้วประตูเติมเกมลุกแล้วปั่นโค้งมาไม่ยังติดบล็อกกลับมาเป็นหมายเลข9ได้บอลครับบังมาลิก
เราอยู่ทางด้านดารุ้ลมัรศูรโยกย่อมาทางด้านแล้วเบอร์3เบอร์3เขย่าข้อล่อหลบมาแล้วก็ส่งมาทางด้านแม่ตัดสินใจสับเองแม่แต่ว่าลูกไม่ตรงกรอบเลยต้องออกสนามไป
เอาเลยครับลูกเปิดจากประตูครับของ TSK บ้างครับ TSK มองเลือกมาจ่ายไปที่แดนกลางครับแล้วจังหวะนี้พลิกมาให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็จิ้มมาแล้วจังหวะนี้แม่ลูกนี้อาจารย์ชี้เป็น ลูกคอร์เนอร์ครับของทางทีมมันซูด
แล้วรุ่นมันซูดเล่นไวโยกมาดูใส่ขวาโอ้ยเบอร์11นะแม่
อยู่ประตูดีๆไม่ชอบวิ่งมาเติมนู่นยิงไปดาวอังคาร
เล่นไวของทางด้าน TSK มองหาเพื่อนริมเส้นมาทางด้านบังยาซีนแม่แล้วก็ตัดออกข้างสนามไป
ออกเลยครับจะเป็นลูกคิกอิงเข้ามาครับของ TSK เล่นสั้นๆมาครับจ่ายไปนั้นกระขวาแล้วจังหวะนี้ยกตัดมาเจอตักได้ครับและดารุณมันซูดดารุณมันซูดกระชากลากเลื่อยมายิงมาก็ยังติดบล็อกครับบังมาลิก
ติดบล็อกของทางด้าน TSK ริมเส้นเล่นไวมาของทางด้านดารุณมันซูดส่งมาทางด้านบุษาประตูเบอร์ 11เคาะเบาๆมาทางด้านลำกับขวาเบอร์ 9 เบอร์ 9 มองหาทางด้านแกนกลางแกนกลางมองเตาะมาทางด้านลำกับขวาเตาะคือมาทางด้านเบอร์ 11 เบอร์ 11 ดารุณมันซูดโยกตัดมาทางด้าน TSK ตัดไม่ได้เบอร์ 10 ลูกอยู่ทางด้านเบอร์ 10 ส่งมาทางด้านเบอร์ 20 แล้วก็สกัดยังไงเอ้ยโอ้โห
แม่
แม่
ลูกนี้ยังเคลียร์ได้อยู่กับดารุมันซูเลือกจะเป็นเกมบุกต่อเนื่องครับของทางทีม TSK มาที่มันแล้วหมายเลข3ต่อบอลมาทางกระขวาโยกมาโยกมาโดนดุม2แล้วจังหวะนี้จะพลาดจะพลาดแล้วจะพลาดแล้วจะพลาดแล้วแต่ยังเอาตัวรอดได้และจังหวะนี้ยังไงครับแม่เลี้ยงออกหลังไปเลยครับและจะเป็นลูกคอนแล้ว
โอ้โห
corner ของทางทีม ดารุมันซูมาแล้วโดนแย่ไปครับ
เล่นซูดรันซูดเล่นไวลูกอาจารย์บอกว่าไงเคลียร์ใหม่ของทางด้านมุมธงเล่นไวของทางด้านดารุณมันซูดเบอร์ 3 เบอร์ 3 ส่งให้เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 9 แม่ตัดบอลทางด้าน TSK โยกตัดมาทางด้านเบอร์ 10 เบอร์ 10 บอลตัดบอลไม่ได้เฮ้ยอาจารย์แหมสกัดตัดกันเอง
โอ้โหแม่จังหวะนี้ครับอาจารย์ชี้ให้ทาง ที่
แม่และสนามแค่นี้นี่วิ่งโคตรเหนื่อยเลยใช่ไหม
ครับ แม่วิ่งไม่หยุดเลยครับแล้วโตให้เป็น TSK เตะมุมมาแล้วแม่และลูกนี้ตวัดยิงทันทีครับแต่ลูกไม่ตรงกรอบครับเป็นลูกเปิดจากประตูบ้างครับของทางดารุณมันสูดครับ
โอ้แม่ เล่นไวของทางด้านดารุณมันซูดลำกับขวาโยกคืนมาทางด้านผู้รักษาประตูเบอร์ 11 แล้วก็ยังไง ยกมาตัดมาทางด้าน TSK แล้วก็แม่ โอ้โห วางเท้าพลาดไปนิดนึงครับลูกออกข้างสนามไป
เอาแล้วลูกบอลครับไม่ยอมรักดีไม่ยอมออกมาเอาออกมาแล้วครับแม่ผู้รักษาประตูโยนไม้กับหมายเลข9หมายเลข9ได้บอลจังหวะนี้ดารุณมันซูดหลอกหลอกล่อล่อล่อหลอกมาแล้วจังหวะนี้ครับแม่แล้วไหลแทงมาในกระดับซ้ายโดนตัดได้หรือเปล่าหมายเลข10เอาตัวรอดแล้วพลิกมาแล้วก็ไปแล้วก็มาแม่ลูกนี้จ่ายมาเสาสองโอ้เบอร์ 9
โอ้ยเสาสองเติมเกินมากขึ้นไปหน่อยของทางด้านเบอร์ 9 ดารุณมันซูดแหมเลยต้องออกข้างสนามเล่นไวของทางด้าน TSK ตรงไหนผู้รักษาประตูส่งมาทางด้านเบอร์ 23 มังยาซีนแม่แต่ไม่รู้กันนะ
แล้วคิกอิงเข้ามาของดารุณมันซูกลับมาที่หมายเลข9หมายเลข9จ่ายบอลมากับหมายเลข11ครับแม่เติมเกมลุกบ่อยขึ้นครับแล้วจังหวะนี้หมุนหมายเลข19มายืนตัวสุดท้ายแล้วเจ้าวันนี้เบอร์19พยายามที่จะเบอร์9พยายามที่จะแหวกแหวกแหวกระวังกันด้วยแล้วจะแหวกแหวกไม่ได้ TSK ดักได้ปั๊มแย่งกลับมาเข้าทางแม่ TSK
โอ้โหลูกนี้เป็นลูกปั๊มบอลนะ ต้องขอมาอัพกันไปครับ จังหวะเล่นไวของทางด้าน TSK ส่งคืนมาให้ทางด้านผู้รักษาประตูแล้วตีคืนมาทางด้านกับขวาแล้วก็ไม่
เอาเลยครับมาขึ้นของดารุมันซุนขึ้นมาหมายเลข7ที่หนึ่งกับขวามาแล้วก็จะไปที่แดนกลางหมายเลข10แล้วก็แตะมาทางซ้ายยิงไม่โอกาส TSK ได้สวนก็ไม่ได้สวนอีกแล้วจังหวะนี้ก็ต้องเคลียร์ออกไปครับบัง
เล่นไวของทางด้านเบอร์ 20 TSK ส่งให้ผู้รักษาประตูแล้วก็โยกมาทางด้านกองกลางลมเส้นมาทางด้านขวาแล้วก็แหมยกย่อๆมาโดนตัดไว้ของทางด้านดารุ้ลมัรศูรเบอร์ 10
เอาเลยครับมาดูครับมาจังหวะนี้ครับ kick in เข้ามาแล้วก็ยิงไม่ผ่านและทุกเกมโต้กลับได้หรือไม่แหม่ลูกนี้ก็ไม่แม่นพอครับบอลแดงออกข้างสนามไปครับ
แล้วก็ตีกินเข้ามาของทางด้าน TSK ลูกอยู่ทางด้าน TSK เบอร์ 23 ยาซีนส่งคืนมาทางด้านเบอร์ 20 เบอร์ 20 เคาะเบาๆมาทางด้านเบอร์ 23 เบอร์ 23 มึงยาซีนยาซีนโยกคืนมาทางด้านแล้วก็เบอร์ 20 เบอร์ 20 ส่งคืนให้ทางด้านผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูส่งคืนมาทางด้านกองกลางส่งมาทางด้านแล้วเบอร์ 20 เบอร์ 20 ริมเส้นคืนมาทางด้านเบอร์ 3 เบอร์ 3 คืนมาโอ้โห
โอ้
แม่
ยังไงครับ
ภาพมันตัด
โอ้ยแล้วเป็นเกมตั้งเกมกันใหม่ครับของทางดารุ้ลมัรศูรมาที่หมายเลข10หมายเลข10ได้บอลจังหวะนี้มานั่นกระซ้ายมาบังกีนได้บอลจังหวะนี้ส่งมาสั้นๆแล้วก็โดนโต้แล้วก็โต้กลับมาแล้วจังหวะนี้จะเล่นเร็วๆมาไม่ก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ
นี่เบอร์ 6นี่เบอร์ 6 ของทางด้านดารุ้ลมัรศูรนี่เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยๆนะเล่นหลายทีมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นของทีมบึงยงบึงใหญ่ที่เขาก็เล่นอยู่นะครับโอ้โห
แม่จังหวะช้าเศร้าเสาสองหลายรอบเลยครับของทีม TSK ครับพยายามใจมาให้เพื่อนเข้าชาร์จแต่ก็ยังไม่ได้ในลูกต่อไปแล้วจังหวะนี้ครับมาเป็นบอลของดารุ้ลมัรศูรดารุ้ลมัรศูรโยกมาแล้วจังหวะนี้บังกีนยิงมาติดครับโอ้โห
อายุ 40 บวกก็จริงนะดูวิ่งกันไม่หยุดเลยนะถ้าเป็นแถวบ้านเรานี่โอ้โหนั่งตำหมากกันไปแล้ว
กลับแล้วกลับมาตั้งกันใหม่ครับที่ดารุ้ลมัรศูรเปลี่ยนโอ้โหลูกนี้ครับ แล้วก็หมด
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะเป็นทางด้าน
เวลาครับ
TSK นำอยู่1-0โอ้โหสนุกสนานจริงๆครับ
คู่ต่อไปนะครับ บังบาสฟิล์มครับโอ้โหทีเด็ดในค่ำคืนนี้เหมือนกันนะบังบาสฟิล์มจะพบกับก๋วยเตี๋ยวเรือบิสมิลลาห์นะครับเมื่อมาถึงแล้วรายงานตัวที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
แล้วบังบาสแกลงเองด้วยหรือเปล่า บังบาสแกลงเองด้วยหรือเปล่าแหมเดี๋ยวดูกันนะ นี่สนใจต่อได้นะครับบังบาสฟิล์มนะโอ้ อยู่หลังโรงเรียนเรา ทางด้านบาสฟิล์ม
นี่ครับบรรยากาศในสนามครับ แม่กองเชียร์นี่ครับ อยู่ก็ยังอยู่กับแฟนคลับแต่ละท่านนะครับ นี่ภาพ
โอ้แต่เมื่อวานก็สนุกสนานนะของทางด้านเนี่ยฉะเชิงเทราที่มานะโอ้โหเอากองมาตีกันด้วยนะโอ้โหคึกคืน
สนุกครับ
แม่
กล้องจับไปมั่งครับจับไปที่คนดูเยอะๆครับมีใครยังอยู่ครับเราจะได้กลับไปให้ลูกให้หลานดูที่บ้านด้วย
TSK นี่ตัวตึงยังไม่ลงนะ TSK นี่ประธานเหรอแม่
เนี่ยแต่ผมคิดว่าจะลงแล้วแหละครับ
จะได้ลงแล้วนะ
นี่ครับบรรยากาศนะครับการพักครึ่งครับ
นี่ครับ ก็ถือว่าก็ขอขอบคุณนะครับทุกทีมทุกท่านนะครับที่ ส่งทีมฟุตบอลมาช่วยงานฟุตบอลการกุศลในครั้งนี้นะครับโอ้โหต้องขอขอบคุณครับ
ครับอาจารย์เรียกนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ จะรับชมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับในไลฟ์สดใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับคอมเมนต์กันมาให้กำลังใจกันเยอะๆครับ เรากำลังรับชมครับรายการอัตตอ 2024 The Championship ครับและจังหวะนี้บังกินขึ้นมาครับแล้วส่งให้กระดาษขวาแล้วลองยิงก็ติดแล้ว TSK แล้วบังกินยิงมาก็ยังติด ASK อีกครับ ลูกกันเน่ครับแม่ของทางดารุณมันซูดจะที่เกดักได้แล้วลูกนี้ยังสกัดแม่ยังโชคดีครับสกัดออกมาโดนผู้เล่นของทางดารุณมันซูดเล่นเร็วทันทีครับดารุณมันซูดแม่จังหวะนี้ดักไม่ได้หรือเปล่าครับแล้วฉลับออกไปแล้วก็เป็นลูกคิกอินมาของ ดารุลมันซูดครับแล้วยิงสายกล้อยมาบอลยังไม่ออกสักครู่กับเข้าทาง TSK หนุนมาจังหวะนี้แล้วจังหวะนี้อ้าวเป็นบอลของใคร TSK ได้บอลกลับมาตั้งกันใหม่แล้ว TSK อ้าวแล้วลูกนี้ชาบังกินบังแล้วบังกินล้มไปแล้วก็ตวัดขึ้นมาหมายเลข3ยิงทันทีแล้วจะมาดู TSK แก้ยังไงครับออกมาได้กับขวาย้ายมาทางกับซ้ายแล้วจังหวะนี้หลุดมาแล้วก็หมายเลข3ขึ้นเกมมาแล้วตั้งป้อมแล้วมันจะยิงไม่ได้กับมวนหนึ่งดอกและจังหวะนี้ขึ้นมาทางด้านกระลาบขวายกกระโดกมาลึกไปแล้ว เอาเลยครับเปิดเกมกันต่อครับมาของดารุณมันซูดมาที่บังกินบังกินยกมาแล้วก็เหมือนจะติดแต่ยังเคลื่อนที่ต่อไปได้แล้วก็ยิงมา
โอ้โห เกือบไปแล้วของทางด้าน ESK นะตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของทางด้านบางยาซีนยาซีนอยู่ทางเบอร์3แล้วก็โอ้เรียบร้อยโอ้ย2-0โอ้โห
คมกริบเลยครับ
นี่รุ่น40บวกนะครับเนี่ยเล่นอย่างกับประชาชนแหมต่อบอลข้อบอลกันเพลินตาเลย
นี่ครับดูช็อตไฮไลท์ครับขึ้นมาครับสำหรับหมายเลข3แล้วก็จี้ช้าปั๊บยิงทะลุเลยครับบังลิก
โอ้โหอ้าวแล้วก็ยังไงข้างหน้า ESK โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนะแม่ลูกมันสวนเส้นไปแม่ เลยไม่ได้เป็นประตู
เกือบตีไข่แตกแล้วครับแม่สำหรับดารุณมันซูดดารุณมันซูดจะได้คิดอินเข้ามาครับท่านผู้ชมชอบทีมไหนทีมไหนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้ครับเชียร์ใครครับและจังหวะนี้ก็มาที่หมายเลข3พีกมาซ้ายโอ้โหใช้ขวายิงครับ
ยกเกินขึ้นไปหน่อยฮะแม่ เสียดายเล่นไว้มาใหม่ของทางด้าน TSK เบอร์ 20 ตัดบอลไม่ได้ของทางด้านดารุณมันซูดแม่ลูกยังอยู่ทางด้าน TSK เบอร์ 23 บางยาซินแน่โดนสกัดตัดออกข้างสนามไปเพื่อที่จะเอา ลูกมุมธง
เอาละครับลูกคอร์เนอร์ครับของทาง TSK ครับ VIP TSK เลือกมาแล้วยิงก็ยังติดครับเมื่อกี้ก็มีโอกาสที่จะยิงแม่สกอร์แล้วครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูครับว่าบุกมาครั้งนี้จะเป็นยังไงครับของ TSK TSK ไหลกลับมาแล้วจังหวะนี้ TSK หมายเลข 20แต่งเอาซ้ายย้ายมากลับมาตั้งกันใหม่มวนไม่มีใครโอ้ประตูไม่มี
โอ้โหเกือบไปแล้วแม่บุญมีแต่กำบังนี่บังเบอร์3บอกแม่ ยิงจนท้อ
มาเดี๋ยวกันประธานล่อส่งมากับเพื่อนร่วมทีมแล้วจังหวะนี้โดนเพชรเร็วเคลียร์ออกไปครับ
บังเบอร์3นี่แกมีเทคนิคตัดบอลนะครับนี่ใช้ได้เลยนะบังเบอร์3
ครับ
โอ้โหทางด้านดารุ้ลมัรศูรเล่นไวมาทางด้านวัยรุ่นมันซูดแม่แต่ว่าไม่รู้กันนะของทางด้าน TSK
เอาเลยครับเปิดเกมมาดารุ้ลมัรศูรมาที่บังกีนได้บอลในจังหวะนี้หมายเลขหมายเลข7หมายเลข7เตาะบอลมาที่หมายเลข11 11ได้บอลแล้วจังหวะนี้มองหาเพื่อนเลือกมาไหนเลือกมาที่บังกีนขึ้นทางด้านกระขวาย้ายมาที่หมายเลข11อีกครั้งหนึ่งหมายเลข11ได้บอลแล้วจังหวะนี้โยกมาพักอกลงจังหวะยิงประตูแม่บอลกลับมาที่บังกีนยิงอีกหนึ่งทีก็ไม่เป็นประตูครับบัง
แม่ เอาแล้วลูกเล่นไวของทางด้านเบอร์23 TSK สกัดตัดบอลไม่ได้ของทางด้านดารุ้ลมัรศูรแม่บังกินบอกขอมาอัพกันไปนี่นะฟุตบอลการกุศลนี่มันต้องอย่างนี้
ครับ
นะครับนี่
รู้ตัวเลยครับว่าฟาวล์แล้วก็เดินเข้ามาขอโทษเลยครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูลูกฟรีคิกครับของดารุ้ลมัรศูรว่าครับว่าจะมีสูตรแบบไหนครับ รอฟังเสียงสัญญาณนกหวีดครับ
โอ้โหหลานชายผมเตรียมตัวอีกแล้วนะวันนี้น่าจะได้ลงอีกแล้วนะครับโอ้โหเซาวินไข่ชนคาน
โอ้โหแล้วเขาสูงจริงๆครับบังดูดิครับ
โอ้โหนี่แหละที่มาของไข่ชนคานนะครับไข่เขานี่อยู่ตรงคานเลยนะครับความสูง
บังมาลิกะโหลดูน้องอะดิ เขาเป็นหลานอะไรนะหลานเขาก็เตบเลยเหรอ
ลูกเลยลูกชายก็เตบเลยครับ
ใช่ไหม
เป็นลูกและหลานผม
ตั้งฉายาว่า
เซาวินไข่ชนคาน
ไม่ ใครฉายายังไง
แล้วก็มัดเชือกดีๆนะซาวินนะมัดเชือกกางเกงให้ดีด้วยเดี๋ยวเพื่อนแกล้งโอ้โห แต่ละที่ เล่นไวของทางด้าน TSK ลงมาทางด้านเบอร์10เบอร์10ส่งมาทางกองกลางส่งมาทางริมเส้นเบอร์23แม่ตัดสินใจสกัดตัดออกไว้ได้ของทางด้านดารุ้ลมัรศูร
เอาเลยครับในจังหวะนี้นะครับในลูกคอร์เนอร์ครับของ TSK ตอนนี้นำไป2-0นะแม่ลูกนี้ปาดมาแล้วก็ครับโอ้ยแล้วลูกนี้อาจารย์ชี้ว่าเป็นลูกอะไรครับ คอร์เนอร์ต่อครับ และจังหวะนี้มาดูกันต่อครับลูกคอร์เนอร์ TSK มาแล้วเฮ้ยแล้วยังไงครับแม่ดารุ้ลมัรศูรครับเกือบ ก็เข้าไหม ไม่เข้าใจหายเวฟเลย แม่แล้วเปิดเกมมาของทางดารุ้ลมัรศูรครับขึ้นเกมกันมาใหม่ดารุ้ลมัรศูรได้บอลในจังหวะนี้โยกแล้วก็โยกกลับมาตั้งที่ผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูได้บอลจังหวะนี้ยังไงครับมองหาเพื่อนร่วมทีมและลูกนี้ชีฟมาลนสกัดเคลียร์ไปได้และจะเป็นลูก kick in เข้ามาครับของทางทีมดารุ้ลมัรศูรหมายเลข11ส่งมาที่หมายเลข9หมายเลข9แล้วจังหวะนี้จะพลิกมาแล้วโดนแซะแซะนิดนึงแล้วกลับมาที่หมายเลข11เล่นเดเบิลมาจังหวะเดียวส่งมาหมายเลข7หมายเลข7พลิกมาแล้วก็ตามช่องต้องเคลียร์ออกไปสำหรับ TSK หมายเลข23ครับและจะเป็นลูก kick in เข้ามากันต่อเนื่องครับของทางทีม TSK โดยบังกีน
ดารุ้ลมัรศูรเล่นไวส่งมาทางด้านละกองกลางต่อบอลตัดบอลมาทางด้าน TSK ตัวทันเราประธานเราส่งมาทางด้านผู้รักษาประตูแล้วก็มองหาเพื่อนสุชาลาถูมาด้านแล้วก็ขวาแล้วขวาเบอร์23บางยาสีแล้วก็สกัดตัดบอลไม่ได้โอ้โหดารุ้ลมัรศูรตีเกมไวลูกยัง TSK ยังไงแล้วก็ไปต่อแม่ตีเกมรอเพื่อนแล้วก็เปลี่ยนตัวแล้วก็มองหาเพื่อนแล้วก็สุชาลากเลื่อยมาออกข้างหลังประตูไป
เอาแล้วก็จะเป็นลูกคอร์เนอร์ครับของทาง TSK ลูกนี้จะเล่นสูตรแบบไหนครับแล้วจังหวะนี้ TSK มองหาเพื่อนร่วมทีมและก็แม่และโดนดักได้แล้วครับแล้วจังหวะนี้ดารุ้ลมัรศูรหมายเลข9มาแล้วครับมัรศูรและลูกนี้ยังไงลูกนี้ยังไงไม่ได้กลับมาตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูครับ
ผู้รักษาประตูเปิดโยนเบาๆเข้ามาแล้วมังกินเบอร์6แหมควายหลอกประดอกหนึ่งทีแล้วก็สกัดตัดออกข้างสนามไป เล่นไว้มาของทางด้านดารุ้ลมัรศูรโยกมาทางด้านลำกาบซ้ายแล้วก็เอาบอลลงของทางด้านบังกีแล้วก็อยู่ทางด้านเบอร์7แหมสับแต่ก็ติดทางด้านผู้รักษาประตู
และลูกนี้เกี่ยวออกมาได้แล้วก็เกมโต้แล้วก็สวนกลับมาแล้วลูกนี้แต่ลอดดักมาแล้วก็ลูกนี้ต้องกลับมาตั้งกันใหม่ที่ดารุ้ลมัรศูรยกมาจังหวะเดียวแล้วจับบอลลงไม่ได้เลยแม่ลูกนี้ครับโดนสกัดเกี่ยวออกไปครับ
เล่นไวของทางด้านดารุ้ลมัรศูรโซกมาทางด้านกองกลางคือมาทางริมเส้นลำกับซ้ายก็อยู่ที่ลากเลื่อยมาทางด้านลำกับซ้ายดารุ้ลมัรศูร TSK ตัดบอลไม่ได้แล้วก็ยังไงอาจารย์บอกว่าฟาว
ออกไปแล้วแล้วลูกนี้คิกเข้ามาของดารุ้ลมัรศูรกลับมาที่ผู้รักษาประตูหมายเลข11หมายเลข11ในบอลจังหวะนี้ก็จะจ้องจ้องมาส่งมาที่หมายเลขของบังกีนกลับมาที่หมายเลข11 11ได้บอลแล้วจังหวะนี้ยังไงครับ
จังหวะนี้แหมออกข้างหลังสนามไปแหมนี่ว่าภาคบอลนึกว่าแลบ
ครับลุยกันต่อครับสำหรับ TSK ได้บอลจังหวะนี้มาโดนกดดันมาส่งให้หมายเลข10นั่นกระขวายกกระดกมาสวยแล้วลูกนี้ยังไงครับแม่ยังตัดมาได้
TSK จะกัดมาโอ้ยออกหลังสนามไป เล่นไวของทางด้านดารุ้ลมัรศูรมองหาเพื่อนโยกมงส่งให้สส
พักอกมาในจังหวะนี้ TSK ส่งกลับมาแล้วแม่ลูกนี้ปล่อยออกไปครับ
ก็เล่น <laughs> แล้วเขาก็เล่นไวตามที่เราพากเลยนะ
ใช่ครับแล้วจะดูจังหวะนี้จี้มาจี้มาโอ
เอา โอ้โห้
ย
เราต้องพากให้เขาเหนื่อย อยากเล่นไวดีนักแล้วก็พากให้ไวๆอย่างนี้แหละเอา ตัดเข้าไป
มา
เล่นไวของทางด้าน TSK เบอร์20ส่งมาได้กองกลางดังอับดุลลอฮ์เบอร์23เนี่ยเจ็บ3โอ้โหใจละหัวแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย go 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 go
โอ้ยเป็น ทางด้านดารุณ มันซูนะครับตามอยู่นะครับน้องประตูต่อ2เล่นไวอยู่ของทางด้านดารุณมันซูแล้วก็จะเอายังไงเลยจะไปต่อ TSK มองหาเพื่อนแล้วแล้วก็เปิดเกมมาทางด้านผู้รักษาประตูเบอร์20เบอร์20ตัดบอลมาทางด้านดารุณมันซูดารุณมันซูผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูบอลลงเคาะบอลมาทางหลังกับซ้ายนำกับซ้ายเบอร์9เบอร์9ส่งมาได้แล้วกองกลางส่งมาได้คืนมาทางด้านกองหลังแม่
ไม่ลูกนี้ยิงออกไปครับแล้วจะเป็นลูกเปิดเกมมาบ้างของ TSK TSK มองหาเพื่อนบ้างข้างในทางไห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 นทางนี้มาแม่ลูกนี้โยนลึกออกหลังไปครับแล้วจะเป็นลูกเปิดเกมของดารุณมันสูนบ้างดารุณมันสูนส่งให้กับหมายเลข9หมายเลข9ได้บอลจังหวะนี้ครับมาแทงมาทะลุมาแล้วดูจังหวะครับหลักเลื้อยมาแล้วก็ส่งมาโอ้โห ย้อนหลังไปนิดเดียวเองครับ
แล้วก็เล่นไว้ของทางด้าน TSK เบอร์20มองหาเพื่อนกระจุกกระชากลากเลื้อยมามองหาเพื่อนโค้กมาแม่จะมงนะ
ไม่ ลูกนี้ใช้มือสะบัดเลยครับแล้วจังหวะนี้เป็นเกิดเกมของดารุณมันซุดมาที่หมายเลข9หมายเลข9ได้บอลกระชากมาครับมาแล้วก็ส่งหมายเลข11 11ได้บอลแล้วต้องเติมมาส่งให้หมายเลข10หมายเลข10หาบอลมาเองแล้วจังหวะนี้หลอกมาหนึ่งทีม้วนหลับมากับหมายเลข11 11ได้บอลแล้วจังหวะนี้ยังไงครับดารุณมันซุดใจพลาดแล้วครับบังมาลีครั
เบอร์20มาแล้วลูกอยู่ทางด้านเบอร์10ของทางด้าน
บ
TSK มองหาเพื่อนกระจุกกระชากลากเลื้อยมาตัดบอลไม่ได้หรือเปล่าลูกอยู่ทางด้านเบอร์10 TSK โอ้โหแล้วก็โดนตัดบอลออกข้างสนามไป
เอาเลยครับแม่ลูกนี้จะเป็นลูกที่อิงเข้ามาของ TSK เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วก็แม่สกอร์ตามอยู่แค่1 เมตรเองครับของดารุณมันซูดและจังหวะนี้ยกกันออกมาสวยมากแล้วก็ลูกนี้มันจะพลาดแล้วก็โอ้โหออกไปก่อนครับ
แล้วก็เล่นไวของทางด้าน TSK แหมมงแต่ว่าลูกมันเบาไปแล้วมันก็เลยย้อยออกข้างนอกสนามไปเล่นไวของทางด้านดารุณมันซูด <laughs> โยกมาแม่โดยเคลียร์แม่ แล้วก็
แล้วก็
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังโอ้โหเป็นทางด้าน TSK นะครับโอ้โห
อ่า
ชนะไป2-1
โอเคครับขอเรียนเชิญบังบัสมอบรางวัลให้กับ2ทีมนี้หน่อยครับบังบัสมอบรางวัลให้หน่อยครับ